Avatr หนึ่ง หนึ่ง เตรียมเปิดตัวในไทยแล้วเร็วๆนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวที่หลายๆคนรอคอยนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า นั่นก็คือการมาของรถยนต์ไฟฟ้า SUV Premium อย่าง Avatr จากฉางอานนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แต่ล่าสุดนะครับก็ได้มีสื่อใหญ่อีกหนึ่งสื่อนะครับจาก Auto Station ได้ออกมาเผยแพร่ข่าวว่าทางฉางอานนะครับ เตรียมพร้อมที่จะเปิดตัว avatr หนึ่ง หนึ่ง อย่างเป็นทางการในบ้านเรา ส่วน avatr หนึ่ง สอง ที่เป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้าสุดพรีเมียมอีกหนึ่งรุ่นของ Avatr นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแผนมาเปิดตัวในบ้านเรา และก่อนที่ avatr หนึ่ง หนึ่ง นะครับจะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทย เราไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้า SUV Coupe สุดพรีเมียมคันนี้กันแบบลึกซึ้งกันเลยดีกว่าครับ ขอเริ่มที่ตัวโครงสร้างของ avatr หนึ่ง หนึ่ง กันเลยนะครับ ซึ่ง avatr หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อย่างที่หลายๆคนทราบหรือว่าอย่างที่เราเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเป็นการจับมือระหว่างฉางอัน หัวเว่ย และ แคท แอล นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มโครงสร้างสถาปัตยกรรมของรถยนต์ avatr หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ใช้แพลตฟอร์มใหม่นะครับ All New Generation Smart Electric Vehicle Technology โดยแพลตฟอร์มนี้ชื่อว่าแพลตฟอร์ม ซี เอช เอ็น นะครับ ซึ่งมีการอัปเกรดการประมวลผลที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จแรงดันสูง ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็สามารถปรับใช้ได้กับรถยนต์หลายรูปแบบ โดยแพลตฟอร์มนี้สามารถปรับฐานล้อนะครับได้ตั้งแต่ สองพันแปดร้อย มิลลิเมตร ถึง สามพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร นะครับ รองรับการสร้างรถยนต์ซีดานไฟฟ้า SUV ไฟฟ้า เอ็ม พี วี ไฟฟ้า และ Crossover ไฟฟ้า ในแพลตฟอร์มเดียวกัน อีกทั้งยังรองรับระบบขับเคลื่อนทั้ง สอง ล้อและ สี่ ล้อ มีการปรับน้ำหนักนะครับให้เบากว่ารถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ควบคุมและขับขี่ได้ง่ายขึ้น รองรับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ มอเตอร์คู่ที่มีพละกำลังมอเตอร์สูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุดถึง หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โดยระบบขับเคลื่อนจากหัวเว่ย Drive วัน ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแรงดันสูงอัจฉริยะ มีการระบายความร้อนด้วยน้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพ และการเดินเครื่องที่เงียบ รองรับความจุของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งใน avatr หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย ติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวถึง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียวครับ ทำให้สามารถขับได้ไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ ซึ่งจะสามารถชาร์จแบบ ดี ซี นะครับ โดยมีแรงดันไฟฟ้าในการชาร์จตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ถึง เก้าร้อย โวลต์ นะครับ ชาร์จเพียง สิบ นาทีนะครับ วิ่งได้ไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร โดยแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ ก็แน่นอนว่าแบตเตอรี่จาก แคท แอล อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นแบตเตอรี่คิริน เป็นแบตเตอรี่แบบ Cell to Pack ประสิทธิภาพสูง ผ่านการทดสอบพิเศษมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ รวมถึงระบบควบคุมความร้อน และมาตรการความปลอดภัยอื่นๆ นอกจากนี้นะครับยังมีการผนวกเข้ากับระบบต่างๆของทางหัวเว่ยเพื่อการพัฒนาแอปพลิเคชันและประสบการณ์มากมาย อย่างเช่นระบบความบันเทิง Harmony โอ เอส ระบบปฏิบัติการการขับขี่อัจฉริยะหัวเว่ย เอ โอ เอส และหัวเว่ย วี โอ เอส ซึ่งสองระบบหลังนี้นะครับจะเป็นระบบปฏิบัติการที่ควบคุมยานพาหนะ ซึ่งจะมีการปรับให้เข้ากับแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ใหม่ อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆ เพื่อประสบการณ์การใช้งานรถยนต์ที่หลากหลาย ระบบขับขี่และระบบช่วยเหลืออัจฉริยะในการขับขี่ขั้นสูงนะครับ ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอัจฉริยะ สามสิบสี่ ตัวนะครับ เรดาร์เซ็นเซอร์ สาม ตัว เรดาร์คลื่น หก มิลลิเมตร เรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัวนะครับ แล้วก็กล้อง เอช ดี อีก สิบสาม ตัว ซึ่งเซ็นเซอร์พวกนี้นะครับ จะทำงานพร้อมกันและมีการประมวลผลที่รวดเร็วนะครับ หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสถานการณ์ซับซ้อน สำหรับงานด้านดีไซน์ของ Avatr นะครับ ก็มีการตั้งทีมดีไซเนอร์ขึ้นมาใหม่ นำทีมโดยคุณนาเดอร์ แฟงฮิซาเดช นักออกแบบยานยนต์ชาวอิหร่านเยอรมัน ซึ่งเคยร่วมออกแบบนะครับ ให้กับรถยนต์ชั้นนำอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู อาทิภายในของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด เอฟ ศูนย์ หนึ่ง และ เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ ภายนอกของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series หก Gran Coupe เอฟ ศูนย์ หก เอฟ หนึ่ง สอง และ เอฟ หนึ่ง สาม นะครับ แล้วก็ภายนอกของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด จี หนึ่ง หนึ่ง และ จี หนึ่ง สอง รวมถึงงานออกแบบทั้งภายในและภายนอกนะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ สาม เอส บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด Roadster ซึ่งจากการดูประวัตินะครับของนักออกแบบคนนี้เนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม Avatr ทั้งสองรุ่นนะครับมีความล้ำสมัยขนาดนี้ ซึ่งการออกแบบ Avatr หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็จะอยู่ในคอนเซปต์ Futuristic Design ไฟหน้า แอล อี ดี ล้อมด้วยไฟ ดี อาร์ แอล โดยมีดีไซน์แบบบางเฉียบนะครับ และเป็นเส้นตรงรูปตัว L เสริมด้วยไฟ ดี อาร์ แอล แบบเส้นแนวนอนด้านบนอีกหนึ่งชั้น กระจังหน้าแบบปิดทึบตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือ Hello Interactive Screen ซึ่งเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ที่ติดตั้งอยู่ด้านหน้าของที่ปัดน้ำฝน และสามารถแสดงข้อความต่างๆได้ โดยออปชันนี้นะครับ จะติดตั้งอยู่ใน Avatr หนึ่ง หนึ่ง Luxury Edition เท่านั้น ดีไซน์ด้านหน้านะครับมากับความเรียบหรู มือจับประตูเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง ออกแบบหลังคาเป็นแนวโค้ง และลาดไปยังท้ายรถ ในสไตล์ Luxury SUV Premium ซึ่งหากสังเกตนะครับจะเห็นว่ากระจกบานหลังอาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ว่า Avatr หนึ่ง นะครับให้กล้องหลังมาถึง สอง ตัว และฝาท้ายนะครับก็เปิดคล้ายรถซีดาน ซึ่งจะมีอีกหนึ่งไฮไลท์ด้านหลังนะครับนั่นก็คือสปอยเลอร์แบบ Pop-up และชุดไฟท้าย แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร จับคู่กับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นิ้วตามรุ่นย่อย สำหรับภายในนะครับจะมีทั้งแบบ สี่ ที่นั่งและแบบ ห้า ที่นั่ง มีการดีไซน์ที่เรียบหรูโดยใช้สี two-tone ติดตั้งมาตรวัด full digital ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สาม ก้านท้ายตัด ติดตั้งจอ Infotainment ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว และจอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว พร้อมด้วยระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส ของหัวเว่ย ซึ่งต่อไปนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส Next ที่หัวเว่ยเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ วัสดุหุ้มหนังในห้องโดยสารทั้งหมดนะครับ จะหุ้มด้วยหนังนัปป้า ติดตั้งลำโพง สิบสี่ ตัว ระบบปรับอากาศดิจิตอล แท่นชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สาย สอง ตำแหน่ง ระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอกและระบบ Active Sound Enhancement สำหรับเบาะนั่งด้านหลังนะครับของรุ่น ห้า ที่นั่งจะมีระบบปรับอากาศ ส่วนรุ่น สี่ ที่นั่งจะหรูหรากว่า ซึ่งเบาะนั่งแถว สอง นะครับ จะแยกออกจากกัน สไตล์ captain seat และมีคอนโซลขนาดใหญ่คั่นกลาง พร้อมแท่นวางสมาร์ทโฟน ติดตั้งลิ้นชักและช่องเก็บความเย็น ซึ่งจะสามารถนำขวดน้ำหรือเครื่องดื่มหรือสิ่งต่างๆนะครับ เข้าไปแช่เย็นได้ ซึ่งภายในนะครับ จะมีแค่รุ่น Standard Range Rear Wheel Drive แบบ เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ จะมีให้เลือกเพียงแบบ ห้า ที่นั่งเท่านั้น ส่วนรุ่นที่เหลือนะครับ จะมีให้เลือกทั้งแบบ สี่ ที่นั่งและ ห้า ที่นั่ง ในด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับสำหรับรุ่น Single Motor Rear Wheel Drive Standard Range จะให้มอเตอร์มาที่ สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หรือ สามร้อยแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกล หกร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จเร็วนะครับจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วจาก สามสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบห้า นาที ซึ่งกำลังการชาร์จนะครับ อยู่ที่ สองร้อย สี่สิบ กิโลวัตต์ ส่วนการชาร์จแบบ เอ ซี นะครับก็รองรับที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ โดยการชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ที่ สิบ ชั่วโมง สามสิบ นาที และยังรองรับการจ่ายไฟออกสู่ภายนอกนะครับอยู่ที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์ รุ่น All Wheel Drive Long Range นะครับจะให้มอเตอร์มาที่พละกำลัง สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หรือ สามร้อยแปด แรงม้า เช่นกัน รวมถึงแรงบิดที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง แต่จะจับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาวนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ก็จะใหญ่กว่า สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย นะครับ ได้ใน หกจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะวิ่งได้ไกลสุดถึง เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จเร็วนะครับ ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ เช่นกันนะครับ ซึ่งจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นาที และจาก สามสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาที ส่วนการชาร์จ เอ ซี นะครับ ก็จะรองรับที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ จาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาที รุ่นต่อมานะครับก็จะเป็นรุ่น Dual Motor All Wheel Drive ที่จะมากับมอเตอร์คู่นะครับ โดยมอเตอร์หน้าเนี่ยจะให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ และมอเตอร์หลังนะครับจะให้พละกำลัง สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ โดยพละกำลังรวมนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ หรือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงถึง หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จกระแสตรงนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ ชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นาที และชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาที ส่วนการชาร์จ เอ ซี นะครับก็รองรับที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาที รุ่นต่อมานะครับนั่นก็คือรุ่น Dual Motor Luxury Edition ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ทำความเร็วได้ดีที่สุดในทุกรุ่นของ Avatr หนึ่งหนึ่ง โดยจะมากับมอเตอร์คู่นะครับให้พละกำลังรวมอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์หรือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับได้ใน สามจุดเก้าแปด วินาที ความเร็วสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสาเหตุที่ทำความเร็วได้ดีที่สุดนะครับก็เพราะว่าเป็นการจับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวซึ่งจะส่งผลให้ระยะทางการวิ่งนะครับลดลงเหลือ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จเร็วนะครับที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์เท่ากันนะครับ จาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาที และจาก สามสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ที่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ส่วนการชาร์จแบบ เอ ซี นะครับรองรับที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ จาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ที่ สิบ ชั่วโมง สามสิบ นาที และรุ่นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Luxury Edition Long Range ซึ่งจะให้มอเตอร์คู่พละกำลังรวม สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ หรือว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จเร็วที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ จาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า นาที และจาก สามสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาที ส่วนการชาร์จแบบ เอ ซี นะครับก็รองรับที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาทีและในภาพนี้นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบของด้านขุมพลังของ avatr หนึ่ง หนึ่ง ทั้ง สี่ รุ่นย่อย ซึ่งความพิเศษของรุ่น Luxury Edition ก็จะมีเรื่องของกระจกมองหลังแบบ Privacy ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว เบรก Brembo Yellow Fixed Caliper สำหรับล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว Luxury Seat วี ไอ พี Package และเบาะหนังนัปป้าสีเทา ฟังก์ชัน Hello แอล อี ดี Interactive Screen หรือการแสดงข้อความนะครับเป็น แอล อี ดี ที่ด้านหน้าของที่ปัดน้ำฝนนะครับที่กล่าวไปทางต้นคลิป ส่วนที่เหลือนะครับก็จะให้มาเหมือนเหมือนกันนะครับ และสำหรับ avatr หนึ่ง หนึ่ง หรือว่า avatr สิบเอ็ด นะครับก็มีรุ่นพิเศษนั่นก็คือ avatr ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เอ็ม เอ็ม ดับเบิลยู ที่มีการออกแบบทั้งภายนอกและภายใน ร่วมกับแบรนด์แฟชั่น high-end อย่าง Givenchy ซึ่งเป็นรุ่น Limited นะครับมี ห้าร้อย คัน และคิดว่าน่าจะจำหน่ายหมดไปแล้ว มาดูที่ด้านราคาของ avatr หนึ่ง หนึ่ง กันบ้างนะครับ โดยจะมีเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น Standard Range Rear Wheel Drive นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามแสน หยวน รุ่น Long Range Rear Wheel Drive นะครับ จะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน หยวน รุ่น Long Range All Wheel Drive นะครับ อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น หยวน รุ่น Standard Range Luxury Edition นะครับ จะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น หยวน และรุ่น Long Range Luxury Edition นะครับ จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น หยวนนะครับ ถ้าหากเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน ถึง หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาท โดยประมาณนะครับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าเมื่อ avatr หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เปิดตัวในไทยแล้วจะนำรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะครับ โดยสื่ออย่าง Auto Station ได้เกริ่นออกมานะครับว่าทางฉางอันเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะเปิดตัว avatr หนึ่ง หนึ่ง อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ อันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าข้อมูลนี้นะครับเป็นข่าวจริงหรือข่าวลือกันแน่ แต่ช่วงที่เกริ่นเรื่องของ avatr หนึ่ง หนึ่ง และ หนึ่ง สอง นะครับไปก่อนหน้านี้เนี่ยหรือว่าช่วงปลายปีที่แล้วนะครับหลายๆคนก็บอกว่า อาจจะมาในปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ หรือว่าปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อย่างเร็ว ซึ่งถ้าข่าวนี้เป็นความจริงนะครับ ก็ถือได้ว่าความไวเป็นของ China อีกแล้วครับท่าน หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Neo Tech Thailand อย่าลืมวันนี้